สวัสดีครับทุกคนเก็บความทรงจำไว้ใน YouTube นะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับ มาเที่ยวชมทุ่งนานะครับผม สถานที่พักของเรานะครับผม วันนี้เราจะมาเดินเที่ยวชม ทุ่งนากันนะครับ ยามเย็น บรรยากาศดีมากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับ ทางนู้นก็ น้ำท่วมหมดแล้วนะครับทุกคน อันนี้ถนนสาย จันทบุรีบุรีรัมย์นะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ วิวทิวทัศน์วันนี้นะครับผม นี่ ทุ่งนา เดี๋ยวเราไปเดินชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับฝนก็ตกตลอดเลยนะครับทุกคนก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะครับผม ก็เลยจะมาถ่ายวิวบรรยากาศ ท้องทุ่งนาให้กับทุกคนได้ชมกันนะครับผม โอ้ทุกคน มีเซอร์ไพรส์ครับนี่ มาเจอเห็ดปลวกครับทุกคนหรือเห็ดโคนนะครับเห็ดโคนน้อย ทุกคนเห็นไหมนี่ ข้างในนู้นก็มี ตื่นเต้นมากเลยทุกคน เจอเห็ดเจอเห็ด เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเก็บกันนะครับ ทุกคน เผื่อเขาจะมีให้เราอีกนะครับผม ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่ามันจะมีตรง แถวๆนี้นะครับผม น่าแปลกใจมาก นี่นะครับผม แต่ภาคนี้ไม่มีเลยนะครับ หมดแล้ว นี่คือ <laughs> มาทุ่งนานะครับ มา ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ แต่เจอเห็ด เดี๋ยวจะกลับไปเก็บนะครับ แต่เดินหาแป๊บนึงก่อนนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งนา เดี๋ยวเรากลับไปเก็บก่อนดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเผื่อมีคนมาเนาะ เผื่อมีคนมา เดี๋ยวเขาจะมาแย่งเรานะครับ มันอาจจะไม่เยอะนะครับ ทุกคน แต่ก็ มันก็คือเห็ดปวกเห็ดโคนนะครับผม สุดยอดมากเลยครับทุกคนนี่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  อันนี้เป็นเห็ดโคนน้อยนะครับ ทุกคน นี่นะครับผม เสียดายจังเลยไม่ได้เอาอะไรมาใส่ เห็ดโคนน้อยๆ นี่นะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ ทุกคนพอได้แกงหนึ่งอยู่นะครับนี่ นะครับโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ได้แกงอยู่ได้แกงอยู่ นี่ คนโชคดีนะครับ อยู่ๆก็เจอเห็ดนะครับผม โชคดีอะไรจะปานนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โห มาเดินเล่นชมธรรมชาตินะครับแต่ได้เห็ด ดีจังเลยครับผม สุดยอดจังเลย นี่นะครับเขากำลังเกิด เห็ดที่นี่มันเป็นเห็ดดอกเล็กๆนะครับทุกคน มันเป็นเห็ดในบ้านนะครับผม มันก็เลยดอกไม่ค่อยใหญ่ นู่นข้างในนู่นก็มีนะครับข้างในก็มี เดี๋ยวเราเก็บแถวนี้ก่อนนะครับ เก็บแถวนี้ให้มันหมดก่อน เนี่ยดอกเล็กๆนี่นะครับผม นี่ โอ้ยทุกคน ได้อยู่หนึ่งแกง เดี๋ยวจะหาวิธีเข้าไปข้างในได้ยังไง เพราะว่ามันเข้าไปอยู่ข้างในนะครับต้อง ลอดเข้าไปนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมา ดูกันนะครับเดี๋ยวเก็บหมดก่อนนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เราหาหมดแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับผม ได้มาหนึ่งแกงนะครับผม จากรั้วข้าง นาเรานี่เองนะครับผมนี่ สุดยอดมากเลยนะครับผม มาเดินเล่นนะครับแต่กลับได้ของกิน กลับบ้านนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันก่อนนะครับสวัสดีครับผม